ว่าเธอได้สักตัวนะเงินเพนเดปุงพริษนะตัวแดงแป้งแรงเลยลาบป่านะเพราะว่าโบเพชรก็คือว่าให้เยอะเนาะก็ได้ซื้อบุะฟ้อีกเนาะย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกุสุคนเด้อแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฟังลาแล้วก็พี่น้องอยู่ฟังไทยรวมพี่น้องอยู่ต่างประเทศนําที่ติดตามรับชมซ่องของไม่นั้งแต่เนาะแล้วก็ทักทายสบายดีย่ำแรงพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้กะไม่ั้งแต่งกะได้นสิพาพี่พาน้องมามา,มาหน้าพี่น้องเอ้ยมาหาตึกป่าเมื่อกินแรงนะกะไม่นังแต่งกะไปได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ้ยมา,ากับครอบโค่นนะมากับบองเงินแล้วก็น้องใหม่น้องพอพนีน้องละน้อยพี่ pounds, น้องเอ้ยมาหาคนมื้อนีอ้นะ กะพี <ève S 2> sociedad, ่น้องแตนก็ได้ไปหาตึกป่าก่อนพี่น้องอก่อนที่เมย์น้องแตนจะไปหาตึกป่ากับพี่้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่มาเป็นกําลังใจพี่้องแตนนะแม่พ่้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพายพี่น้องที่มาเป็นกําลังใจให้พี่น้องแตนนะเพลินเข้ามาเบาไงไหมกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องแตนได้พอฒนมีกาลังใจคลิปต่อไปนี่ตอนนี้กะพี่น้องแตนก็ได้ไปหาตึกป่าก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ตั้งแต่ไม่ได้ตื้อได้เงินเป็นคนตื้กเลยนพี่น้องว่าสิได้หรือบอกไปลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้องทีมงานเล็กน้อยกับพี่น้องเอ้ยน้องพอลแมนนี่น้องละน้อยน้องใหม่สบายดีแน่ลูกสบายดีไปลุงเอ้ยว้างงามๆแน่ลูกว้าวนนั้นนบนึงมามานุ่มงามๆมั้ยไปเพราะว่า ของกับปลอมมาของกับปลอมไปหาของกับปลอม,อมน้องใหม่เลยสบายดีแน่สบายดียยดได้นบอ่ะพี่น้องเอ้ยว,ว่าะวิป็นเนาะเดี๋ยวไม่ต้องแต่งก็ได้ไปหาตึกปากกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือบึเงินตึกก็ไม่ได้แต่งไม่ได้ตึกเพราะว่าตอนนี้กะบึงเงินเพื่อกะได้ตึกกับพี่น้องเอ้ยว่าถ้าได้สักโตนะน เงินไ,ได้ป่าเนป่าพบเงินปิกญาติปลาตั๊ได้ปิกญาอะไรพี่น้องเอ้ยหนึ่งตัวแล้วกเอมาละน้องคนนี้คูปละคุณนี่แมงเต่าจับได้แล้ป่นีไปง่ายหป่ย ตอนนี้กมงเงินพินในป่าพี่น้องเไป่าเอยป่กยาเก็บขาเก็บขาเก็บ้าเก็บ้าเก็บขนาเก็บ้าเก็บาเก็บาเก็บขเก็บขาเก็้าเกาเก็บ้าเกาเี่บ้เงินพี่เ้องก้าเก้าเก้อเก้าเ้เเก้เก็บข้าัน้นนกเกาะโดนเกานะเเก้กเข้ <laughs> okay. Tùm mà là nói kếp Kếp bà là nói Phé bà Ờ tù À bây giờ khô lụ <laughs> <laughs> Tại bà nhờ Bà tù đây bà คุนมาเราน้อยเมาลราเมาเก็บละฮะพีพีอันเฮ้ยอีรักเจ้ามาซื้อดองอาเนาะปลาตัวสามตัวเลยตอนนี้กะบังเงินเราอันตึกปลากะได้พอแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นว่นาพอแล้วสามตัวกะพอแล้ววะพอพอกินแล้วกะพอเนาะกะได้สามตัวนะแม่งแต่งกะ ได้ไปหามะเขือก็พี่น้องเอ้ยไปดิแกอันนี้เป็นป้ามะเขือพี่น้องเอ้ยมะเขือขึ้นนะเสื้อลาบป่าก็ได้เอากันว่มามะเขือขึ้นเขาเอิ้นมะเขือขึ้นบ้านบ้านแม่ตั้งแต็นะมะเขือธรรมดาก็ไม่พอมะเขือขึ้นมันจะเป็นหน,นามเนาะน้ำมะกระปักเพราะว่าแม่ตังเต็นเสื้อลาป่าในเสื้อหน่อยซุกได้ไม่ได้เสื้อหน่อยดิพี่น้องเอ้ย ปากหนามันปากคอยเอา้าเจ็บกับน้องพรมนี่เพิ่นได้มาเอาน้ำดึกได้บอกฮตอนนี้กะ้องเงินเพ่นกะได้ขึ้นมาต่ตึกปลานะพี่น้องเอ้ยกะแม่ต้องเต็นได้เอาปลาไปล้างกันเนาะ ในป่าสี่ตัวพี่น้องตะเกาในสามตัวเนาะอันนี้เพิ่นขึ้นมาแล้วก็ได้สี่ตัวเลยก็ได้เห็นปลากินหญ,ญ้าทั้งหมดพี่น้องเอ้ยได้ปลากินหญ,ญ้าว่าแม่บ้านบ้านเม้งเตียนเออเนาะว่าปลากินหญ,ญ้าพี่น้องเอ้ยก็ได้สี่ตัวเนาะก็ตอนนี้กับบางคนเพื่อนก็นได้ไปต้อมส้มมาซื้อพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นยังยังดึงเสือนใครมาชมมานะ่ะบางคนนะกับเม้งเตีนยนเยอะเอ้หลาบสูตรไหนพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองตัวนอนหลับสองตัวเดียวมังเงินเพิ่อนกะมังเงินเพิ่อนกะได้ไปต่อมาสมมาเซืร์นนึ่งป่านะพี่น้องเอ้แต่คอยกะไม่ได้ไปต่อยเนาะกะบ้านละน้อยนอนหลับมานะแมงแตงก็เลยเผาลูกนะมังเงินไปต่อมาสมกะมาแล้วพี่น้องเอไ้ได้บ่มังเงินได้บ่หลายได้พอเซืร์บ่เดี๋ยวไปเยี่ยมมังพี่น้องเอ้ว่าได้บ่ตัวมีแต่ไม้ปิ่งนะมังเงิน ดีด้พอได้เอสื้อมกป่านะอ่าแม่น้องควายไปนี่มันครบจังนี่วงกันลยขอขออเลยมาเปใส่มาแล้วนะได้ยโอ้ยมันเป็นอยกัโจ๊กครบนี่นะ อเดี๋ยวแม่งแต่งกับได้กิ้วกับพี่น้องเอ้ยกิ้วแมวมันออกกอนเพราะว่าขำแล้วพี่น้องเอาา้ยจะเมือ,อ,อแล้วแต่ยะเมือหายยู่กินนะน้องพอไม่หนีกับก,กินย้ไก่กับสน ตอนนี้กะมาชมกะได้กิวแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแต่งก็ได้เอ็นเสื่อชะโฮยก่อนเพราะว่ามาชมก็มีแต่ไข่นางมันน้มีมีไข่โคพี่น้องเอ้ยเวัาหย่ำนี้นอนหยามหยามเดือนสามเดือสี่แล้วพี่น้องเอ้ย ก้นเรามีแต่ไข่ข้าวปีนนะอันนี้ผัดไข่ขั้วงามๆเขาเพราะว่ามันเงินเยินอเอามือเนื้องเสือป่านะเ,นาเพราะว่าตอนนี้กกได้แล้วแล้วพี่น้องเออยมาชมกันได้โทยนึงเนาะอันนี้เป็นแม่เป้งมันพ่นเออยแม่เป้งลนะูกก็จะกินยุ่กับยุ่กินแม่เป้งฮะแม่เป้งแม่เป้ง เพราะว่าตอนนี wrong, s, um, ้แกพี่น้องเอ้ยเมยังตงแต่งก็ได้มือก่อนกามือเอาเบอตองแล้วก็หาเมย์มะส้มนะพี่น้องเพราะว่าเมย์มาส้มในเมย์งแต่เยอะเมื่อเ้อหลับป่านนะเพราะว่าหลับป่านหลับุดป่าแน้วแม้งแต่ต้องคันมัน้มเนาะเพราะว่าเขามันสีชมพูๆในพี่น้องเอ้ยก็ได้เอาบตองแล้วก็ได้หยางมือเลยนะกาตอนนี้กาแมยต้งแต่งได้มือก่อนเนาะกาเมือเพราะมยงแต่อยู่กับพวพเราพี่น้องเอ้ยบันี้กะตอนนี้แกแม่ังแต่งก็ได้มาหออเธอแล้วพี่น้องเอ้ย กะบังเงินเพิ่นกะได้เอ็ดยูเอ็ดกินเอ็ดกินแบบเร็วบังเงินนะไอ้หลับสดุดหลับสดุดพี่น้องมีเม็ดหลับเหนียวหลับเหนียวต้องน้ำสีเหนียวๆนาะอันนี้หลับสุดนะน่าจะมีน้ำในพี่น้องเอ้ยกะน้องเต้นเพื่อนกะได้หาเอ็ดเบเพื่อนเวซ่าเพื่อนเอารังควยังบงนะกะบังเงินเพิ่น,นลลนะกะได้ช็อกเก็ตอยูร์กะ ว่าจะดึงสองตัวมาเมื่อนหนึ่งตัวเงินเมืนว่าดึงสองตัวลับสองตัวนะเว้ยเพราะว่าลับตัวนี้ยังมีพอกินนะตัวละขับโคแมงก์ต็หลายคนหลายคนก็คือว่าลูกแมงก์ต็หลายนะตอนนี้กะเมเงินเพียงกะได้ใส่ขี้มาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแต็งกะพอพอดีเมื่อนเพียงกะล้างน้ำข้าวมันอ๋อนะล้างน้ำข้าวมันจะไปต้มนะกะแมงแต็งก็ได้ปรุงเค็งก่อน เสือเก๋เนาะแต่กระเสือเป็นโนนั่นพอพี่น้องเอ,อ้ยเดี๋ยวม้งแต่งก็ได้ไปค้างทุกครั้งพี่ก้อน,นี่ตอนนี้แกแมงแตงก็ได้ค้างมอขึ้นก่อนเพราะว่าเ,เต่าแมงแต่รู่นะพี่น้องเอ,อ้ยตอนนี้กกบังเงินเพิ่งก็ได้อัน เลสีมันเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยาลาบบ่เมเงินอันนี้ยาลาบเนาะตอนนี้กับเมื่อนเพิ่นเละป่ากับยาเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยยาพักหนึ่งบ่มื่อนเพราะว่าตัวนี้เพิ่นยาพักหนึ่งนะตัวที่เพิ่นนั่นเลสพักลาบแบบฟูยูโทยตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งอันเชื่อใครไม่ชมน่ะนะพอ เราเิดตามมีชมมาแม่น้องต่งก็ได้กินนะตอนนี้กน็น้องเต้นเพื่อก็ได้ต่ำข้าวไม่นะคือเรียบร้อยละหน่อยฮะต่ำข้าวโคพี่น้องเอ้ยข้าวโคนะแม่น้องเต้นเออว่าข้าวไม่พี่น้อง ีครับตอนนี้กับมังกรเพื่อนก็ได้พักกระดูกอันนีตัวนี้นี่ยพักพักลาบไปเนาะอ,อันนี้นะพักลาบลับสุดไปเลยขับก,กการหมดไปแล้วค่ะตอนนี้ตอนนี้กับมังกรเพื่อนก็ได้โชวศีลเอ็ดเป็นตัวใหญ่ๆเน,นี่ยปะมังกรพีร่ภาคบอก แต่เนี่แล้วก็พักเนาะเพราะว่าบางคนเป็นคนเอ็นลาป่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื่อวานนี้น่พี่น้องเอ้ยไม่ต้องเต้นนะเพื่อนบเงินเป็นเป็นพ่อโค่นะ ขวานลาป่านะควานกระเฮงเงินเอ็ดนะควานเอ็ดลาป่ามีเป็นพี่น้องเอ้ยเขาวาลาเป็นอยู่หาะเขาวาลมีเสพนะบมเงินสีมือเสบพี่น้องเอ้ยย้อนเขมังินย้อนเขมังินก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นซอยตัวน,น้อยๆคัมนมานชมปะ ันนี้ส่วนต่อซอยต่อนี่น้อยเนาะกะขามัน้มพี่น้อ,อยมันเป็นกะซอยกะแล้วแล้วพี่น้อ,เอยเดี๋ยวซอยแล้วเราก็ทานน้ำมันต้มให้มันเย็นนะกะได้นึ่งปากก่อนพี่น้อ,อยอันนี้ผงเค็งพี่น้อ,เอยเสิร์ฟเป๊งโน่เนี่นี่กับบางเงินพี่น้อยสิร์เกลือลายได้บางเงินครีมนะ จะไปรเป็นสมบหมกันหมดสมที่แมวต่นเอามาพี่น้องเอ้เสื้อถุงยางมานะลายสมขไม่สมแต่นี่กบังเกิเพื่อนก็ได้เสลาแมวลงพี่น้องยามใจขึ้นนะเอามาสมครุเสื้อเียแมวสมนะ ได้เอาแม่มันซื้อ์ไปนี่กะปว้าตัดไตมันละโคบเจ็บเลยเพราะว่าเขาเอามาชมขันนะสีมันสมมาตินี่น้องเอ้เชมนะเพราะว่าเขาแรกแรกสูตรเขาต้องขันนั่นหมดแดงเนี่ยขันมาชมเนี่ยมันสีมันสมมาติแล้วกับมันสีชมพูน้องเอ้ กับเงินเป็นก้อยขบาเบอนะเพราะว่าจะนึ่งปลาก่อนว่าวิชาลาาบแล้วพี่น้องวานนึ่งปลาเป็นก้อนตัวนี้เป็นปลาที่จะนึ่งเนาะกะได้นึ่งปลาก่อนเพื่อเพื่อจะน้าต้มมันเย็นนะพี่น้องเอ้เพราะว่าเขาหลับปลาต้องเอาน้าเย็นเนาะพอต้มแล้วเขาก็ต้องปลาให้มันเย็นก่อนกะแมงแตงก็ได้มานึ่งปลานะกับเงินเป็นคนเอกคือเกาพี่น้องเอ้นึ่งปลาสีมือเงินพี่น้องเอ้ เสื้อบอนะตอน,นี้กะบ,บางคนเนเซื้อหูจิเกอรนาะหกเทมพี่น้องเอ้ยลวกะมีหูพักนเพราะว่าไม่มีเบอรพ,พักนะเอ้ยเบอรพักกะคือว่า้วงูเฮาแล,งงาแล้วกะแม่ตันปูไม่กะพิธารมีทรานใหญ่นะกตบ,บางคน่ไดเอือนกนูนเะสื้เอเกือก อันนี้กะเสื้อไข่ามะส้มน้ำพี่น้องเอ,อ้ยเนื้อปลาเสื้อคล้ามะส้มกนะพอเนาะกะเสือบลายปเปลือกพอได้กึมอันนี้เว้นเฮอร์อีพ่ออีพอนะพี่น้องเอ,อ้ยกะเพ็นกะเลือกกินไข่ามะส้มเนี่ยกะแมงแตงก็ได้จ่งไว้เฮอร์อีพอนะ ไม่เป่งเดี๋ยวไม่เส it so ื้อบอกมาเงินฮะไม่เป่งมาพี่น้องไม่เป่งมันสมกับเสื้อทงยักมานี่พัวไตขึ้นมาเนาะกับเสื้อพอมันสีชมพูๆเลยก็มันแซ่บเสื้อหลายยันชมเนาะเว้นโคเฮือนเด็กน้อยมา สิบมึงบ่อตอนนี้กะไม่ต้องเปลีนก็นได้เองมุกกำแพงเอ้ยเพราะว่าแม่งเต็มคนมกนะเพราะว่างเงินเพื่อนยันเิลาบป่านะอีกนะฮะมาชมกะไตยอยู่ ก็ว่าเราปนดตัวองอยพี่น้องเลยก็เลมมยมกหนักในตรงนี้หอมเหม่เลยค่ะน,น,นี่ตอนนี้ก็มกปากก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแตงก็ได้เอาไปนึง่งก่อน ค้างโวยก็เดี๋ยวแม่งแต่งก็ได้ค้างโวยขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยผ่าหมโกโก้อกบสวยหูจิขือเนาะเพราะว่าห่อนอันเอ็ดล็บสุดนะพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องสวยหูจิขือมะขือเนาะอันนี้สวยมะเขือเนะาะมะเขือขึ้นพี่น้องเอ้ยมีแม้มะเขือเขากินนะมะเขือขึ้น ต้องซื้อลาบป่าต้องเอามาเขือพื้นมาซื้อน,น,นี่กะบะเงินเพิ่งกระไดเถาะโหมาลงเนาะโผล่ม,มาบะเงินกะได้เอาซะคลุนเอาโหลงก่อนนะเพราะว่าโหมมันปีงซุกแล้วนะกะต้องมาพักลาข้าวได้โหมนาะันน,น,นี่กะเถาะสีลงไปนี่กะ ูกกยิงข้าวพี่น้องเอ้ยบินได้ฮึไปกินข้าวได้อเออ,อตืมน้ำอีกเพราะว่าลับสูตรนะ่ะต้องการน้ำมันนะกินน้ำกินน้ำอืมอืมกินน้ำสิอันนี้ก็เอาที่อันคันมาชมมานะคันสีชม,มพูนี่หน้องเอ้ย ต,งงต้องการน,น้ำเติมอีกเติมน้ำอีกพี่น้องเอ้ยตีเฮินมันเละๆนะพี่น้องเอ้ยตีเฮิรนมันออกตาดัดเยื้ที่หอนขันมาชมนะหนักกับสีลายๆนี่ได้เงินเพิ่นได้ปรุงพิษนะปะ้าตัวแดงแปลง,งเลย พราะว่าเฮาต้องเอ็ดเพชรพี่น้งองเอ้ยเฮาลาบป่านะเพราะว่าบ่เพชรก็คือว่าหาย <c oughs> เนาะข้าวก็ได้ <c oughs> เสื้อข้าใหม่เคร ใช่ป่ะจบเนาะเสื้อเกือบปิงนนอีเพราะว่าตอนตุมกะแมงเต็งก็งกได้ซื้อเกือบปิงโนใน,นตอนคันนั่นซีนก็นได้ซื้ออีกเพราะว่าซื้อพอดีนะ ตอนนี้กะลาบป่าก,กัได้แล้วแล้วเนะาะกะแม่ต้องแต่งกัได้ตักซะทั้งทวยกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะกินข้าวแล้วลูกก็ยิงข้าวนะเพราะว่าลูกกะไม่ได้กินดิบแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ต้องแต่งกะม่มีใครมาชมวินตังหะนะกะต้องรดนเอาอยรดนให้มันสุกตอนนี้กะแม่ต้องแต่งกัได้ตักกับพี่น้องเอ๋ย เก่ไม่แกก็ได้ซื้อกระตุกกันป้าตัวภาคายนยาไทยหลายขนาดเลยพี่น้องเลยมาเห็นมาถือน้วเพราะว่าลาบป่าก็ได้แล้วเนาะแต่งก็ได้เสื้อกระตุกแล้วพี่น้องเลยจบไปเด้อพี่น้องมากินข้าวแรกกันเดี๋ดวนะลาบสดป่า กกแม,ม่ต้องแตนกกได้หล่นอีกเลูกอีกนะเพราะว่าลูกไม่ได้กินดิบมานะกินดิบแต่ผู้ใหญ่เนะาะกกได้นึ่งปลาอีกน้องเอ้ยแต่ว่าวิแาลซูคักตอนนี้กะเพราะว่าอันยืนข้าวแห้งกะได้เอาไปกินก้อนนะตอนนี้แกพเพียงดีได้กินข้าวแล้วพี่น้องน้องพร้มไหมนี่เด้อไปลงกินบ้างปลาน้อยได้ใช่ปลาดงกินข้าวเด,ด้อกินข้าวเด้อก,กินกับไข่มัดส้มนะกินไข่มส้มนี่ไข่จุดมนี้ พ่อเบีดตาไม่มนะพ่อนี่น้องพ่อมนีเพื่อนก็ได้กินแม่เปรี้ยมาชมนะกับมาเด้อพี่น้องเหมือน เพราะว่าตอนนี้กาพี่น้องไอ้แม่น้องแตนกาได้กินข้าวแลงย่าเนาะกินข้าวแลงยญาแล้วกาไม่ต้องแตนกาได้ลงไปหาอ้ําน้าพี่น้องว่าอา,า,นะา,าการมันกรหอนนะนะกาไม่ต้องแตนกาได้ไปได,ไ,ได้ปุ่งมอน,นึ่งป่าเพ้อพี่น้องเบิ่งซ้ำนะกาคลิปนี้กาได้ซ้ำนี้พี่น้องไอ้คลิปหน้าพ้อกันไหม แม่ตั้งแตนกาคอข้ามกครับเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมซองของแม่งแตนตลอดมาเนาะแม่ต th. ั้งแตนกาคอข้ามกครับเจอหลายๆลายเพื่อเข้ามาเบวงให้ใหม่กาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่งแตนเนี่ยพอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ยแม่ตั้งแต่คอขอบใจหลายๆกับกาผ้าบ้านเราหนอห้องนอนกับพี่น้องว่าบ้านเราหน่อยอย่านอนนะนะตอนนี้กาได้ดึกแล้วพี่น้องเอ้ย